ตอนนี้ผมจะมาช่วยอธิบายวิธีการใช้สุดยอด ONICE Miracle Hair Serum กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้ง่ายมากๆครับ ขั้นตอนแรกครับ เราสระผมด้วยแชมพู ONICE นะครับ 1-2 ครั้ง หลังจากนั้นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมแตกปลายแห้งฟูนะครับ เราสามารถตามด้วยนี่เลยครับแมสบำรุงผมตัวนี้ชโลมไปที่เส้นผมของเรานะฮะช่วงปลายเนี่ยนะครับจะช่วยบำรุงเส้นผมของเราด้วย เพราะฉะนั้นใช้แทนครีมนวดผมไปได้เลย หลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เป่าผมเราให้แห้ง ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะเป่าให้ผมและผิวหนังศีรษะของเรานั้นแห้งสนิทก่อนที่จะใช้เซรั่มจะดีที่สุดครับ และสำหรับใครนะครับที่วันนั้นไม่สะดวกสระผมไม่ต้องกลัวครับ คุณสามารถใช้เซรั่มไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราสระผมและก็เป่าผมแห้งสนิทแล้วนะครับ เราก็ใช้ ONICE Miracle Hair Serum ตัวนี้นะครับหยดลงไปที่หนังศีรษะของเรานะครับ ตรงบริเวณที่เราคิดว่าเรามีปัญหาเรื่องเส้นผม ปริมาณการใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องเส้นผมมากก็ใช้มาก ถ้ามีปัญหาน้อยก็ใช้น้อย ขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากที่เราหยดไปแล้วนะฮะเราก็ทำการนวดคลึงเบาๆนะครับผม แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย ไม่ต้องล้างออกครับ เพราะว่า ONICE Miracle Hair Serum เนี่ยถูกคิดค้นมาด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้ซึมแห้งเร็ว ไม่เหนียวไม่เหนอะและที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็นครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยทั้ง 3 ขั้นตอนครับ และขอให้ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ เช้าและก่อนนอน หรือถ้าวันไหนอยู่บ้านทำไปเลยครับ เช้ากลางวันเย็นไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีผลข้างเคียง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวกันนะครับ แล้วไม่อยากที่จะพกไปนะครับเป็นเซตแบบนี้ เราเอาไปแค่ ONICE Miracle Hair Serum ไซส์นี้ก็ได้ครับ นี่คือไซส์พกพาพกพาสะดวกใช้ง่ายได้ตลอดทั้งวันครับ